ไหวแล้ว โอ้ย
จ๋าถ้าเห็นอย่างยุ่นนา
โอ้ย ตกใจหมด จะกำลังหากบอยู่
หากบอหย่างงามนี่ ขี่สนาพนติ
ขี่จะได้นี่ ว่าหากบอยู่
เอากบอหย่างคือเสียงสั่น
กบมันมุดน้ำมันก็เสียงเสียละ ไปหยังเขามีธุระอีหยัง
ฉันว่านะจะมาส่วนเธอไปชักว่าว
ฮะ ชักว่าว
เออไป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 ชักว่าวกัน
เฮ้ย อย่าห่าเดี๋ยวตะขี้เดียดเนาะ ชักว่าวพะนะ ของฉันน่ะบ่ได้ใส่งานโดนแล้วมันชักบ่ได้ดอก
โอ้ยประมาณจังสันปะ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 ฝ่าวไปยสลีลาหลาย
เออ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 ไปไปเธอย่างไปก่อนไป เดี๋ยวฉันขี่กันข้าวหนึ่งเดี๋ยวฉันต้องกลไปดอก
เอามึงคือว่าไม่ได้ขี่สนะ
เออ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  ไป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 ก่อนไป เดี๋ยวน้ำกลไปดอก ไปค่ะแม่
อ้ายนี่ละเป็นคนบ้านนอกบ่เคยมีดอกผู้แส่ผู้สาว มืนตาขึ้นกะนั่งตอกเหล้าขาวเมาแล้วหาแล่นว่าว นำท่งนำท่า น้องหล่าคำแพงบ่ต้องย้านอ้ายดอกนา งามงามจังเจ้าอ้ายบ่จีบดอกกานดาอ้ายสิชวนน้องหล่า ฟ้าวไปหาแล่นว่าวสายลมพัดปลิวโบยโบก มือหนึ่งจับโจกมือหนึ่งจับว่าวยามมันขึ้นขนคิงลุกยาวยาวยามมันขึ้นบ่สนดอกผู้สาวบ่สนดอกเหล้าขาว ยามได้ว่าวมา แลน ไผอยากได้เป็นแฟน ให้มาแล่นนำกล คันอยากให้อ้ายสนมาซอยอ้ายแล่นว่าวเอาชัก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 ขึ้นชักลงอ้ายสิยืนจกธงเบิ่งน้องชักว่าว เอายาวยาวยาวสองมือเจ้ายาวคงสิบ่พอคราวว่าวคงติดลมมันเมื่อยเด้น้องน้ำแตกน้ำแตนหุ่นตัวเอวกลม สัวว่าวสิติดลมกะทั้งจมทั้งสาวเอาชัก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 ขึ้นชักลงไอายสิยืนจกธงเบิ่งน้องชักว่าวเอายาวยาวยาวสองมือเจ้ายาวคงสิบ่พอคราวว่าวคงติดลมมันเมื่อยได้น้องน้ำแตกน้ำแตนหุ่นตัวเอวกลม สัวว่าวสิติดลมกะทั้งจมทั้งสาว ชักชักขึ้นชักลงอ้ายสิยืนจกธงเบิ่งน้องชักว่าวเอายาวยาวยาวสองมือเจ้ายาวคงสิบ่พอคราวว่าวคงติดลมมันเมื่อยได้น้องน้ำแตกน้ำแตนหุ่นตัวเอวกลม สัวว่าวสิติดลมกะทั้งจมทั้งสาวเอาชัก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 ขึ้นชักลงไอายสิยืนจกธงเบิ่งน้องชักว่าวเอายาวยาวยาวสองมือเจ้ายาวคงสิบ่พอคราวว่าวคงติดลมมันเมื่อยได้น้องน้ำแตกน้ำแตนหุ่นตัวเอวกลม สัวว่าวสิติดลมกะทั้งจมทั้งสาวสัวว่าวสิติดลมไอ้กะทั้งจมทั้ง สาว
ผู้สาว <laughs> เป็นหยังครับนี่
โอ้ย สงสัยโรคเก่าสิกำเริบนะ
โรคเก่าอิหยังเป็นอิหยังนี่
เออปวดหลังปวดแอวนี่ล่ะ
อ๋อ โรคผู้เฒ่า นี่ล่ะเฒ่ามาบ่รู้จักดูแลเจ้าของก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ปวดหลังปวดแอวปวดนำแข้งนำขาจั่งซี้เป็นธรรมดา แต่ว่าบ่ต้องเครียด เอานี่มีผลิตภัณฑ์ดีดีมาให้ลองกินเบิ่ง
ยาอิหยังล่ะ
ยากระษัยเส้นตรามังกรดำ เนี่ยผู้ใดกินเพิ่นก็ว่าดีเดะ กินกระปุกแรกก็เริ่มเห็นผลแล้ว แก้ปวดหลังปวดเอวปวดนำแข้งนำขา นำเส้นนำเอ็นจั่งซี้
ซื้อได้อยู่ไสเนี่ย
นำ Shopee Lazada มีเบิด ใน LINE ในเฟซ ในเพจ ใน หรือว่าคันเฮ็ดบ่เป็นก็โทรศัพท์ไปเลยตามเบอร์
ขอบใจหลายๆเด้อผู้บ่าวขอซะเด้อขวดนี่
เอาเลยครับ เอามาให้นั่นล่ะนี่
ว่าแต่กินแล้วชักว่าวต่อเลยบ่
สบาย มักชักว่าวติ เหลียวเบิ่งหน้าก็เป็นตาชักว่าวเก่งอยู่เดะล่ะ
แต่อย่างเดียวเนาะร้อนชักว่าวตากแดดน้ำแตกน้ำแตน
ชักชักขึ้นชักลงอ้ายสิยืนจกธงเบิ่งน้องชักว่าวเอายาวยาวยาวสองมือเจ้ายาวคงสิบ่พอคราวว่าวคงติดลมมัน